สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
สู่ผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้จะมาสอนวิธีผสมสีนะครับ สีเขาเจ้าก็ผสมมาให้แล้วล่ะแต่ว่าสิเอาไปพ่นให้เบิ่ง นะครับรหัสก็ หนึ่ง ดี ซี พี่น้อง
ให้ให้
รหัส ซี หนึ่ง ดี ซี นะครับเด้อ สีบอลนะครับโตโยต้า นะครับ ต้องค้นนะครับบ่ค้นบ่เข้าเด้ครับ เทสีลงไปนะครับนะ เทสีลงไปหนึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็คนเพิ่มอีก ครึ่งกระป๋องนะครับ มันจะพ่นออกมาได้หนึ่งคันพอดีนะครับสี สีรถ ได้ประมาณ พ่นหนึ่งคันประมาณสองลิตรครึ่งนะครับ โฆษณาให้พร้อม ผู้สนับสนุนด่วนนะครับ
ได้อีกร้อยเลย
เทลงอีกครึ่งกระป๋องนะครับ ครึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็คน
คน คนคนคน
คนนะครับ มันจะมีสูตรอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะมาเรียน
เทที่นี่ลงไปนะครับ เทใส่หลายๆครับ ถ้ามันคนไหลกับเม็ดบางงามนะครับ ต้องให้มันใสแน่หน่อย ประมาณนี้ครับ
เบิ่งไม่วัดนะ
แล้วก็ เดี๋ยวจะสอนวิธีเบิ่งไม้วัดนะครับ ว่ามันพ่นหรือมันบ่พ่น มันสิพ่นได้บ่หรือพ่นบ่ได้เม็ดมันสิออกมาเป็นแนวใดนะครับ ให้สังเกตเบิ่งครับ แข้งไม้วัดขึ้นจะเห็นตัวเลข
เดี๋ยวกล่องมานิ่ง
เห็นบ่จะเห็นตัวเลขครับ
เอา
นี่คือได้ครับนี่คือล้อพ่นได้เลย
โอ้ยเห็นตัวเลขก็ว่า
แมนเห็นตัวเลขครับ เห็นตัวเลขว่าแข้งไม้เบิ่ง ถ้าสีไหลแสดงว่ามันใสใส่ได้ครับ พร้อมพ่น
นี่คือสูตรนะครับก็คือถ้า ถ้ายกสีขึ้นมาให้มันมองเห็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่
แมน
มันมองเห็นตัวเลขที่ติดอยู่กับ
ไม้
ไม้คนสีนะครับถ้ามองเห็นตัวเลขที่ติดอยู่กับไม้คนสีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เห็นบ่ล่ะ
เห็นแล้วเนาะ
โอเคครับใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไป
พ่น จวด
ขั้นตอนต่อไปก็ช่างสีของเราก็จะไปพ่นแล้วนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะครับท่านผู้ชม
You know I'm gonna get.